สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นรีวิว ก็เรียกว่าอย่างฉับพลันทันสมัยนะคะ ตีพิมพ์ใน Kidney 360 นะคะ April 24 นี่เองนะคะ ปี 2020 นะคะ ดูหัวข้อเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ Peritoneal Dialysis นะคะสำหรับการรักษา AKI นะคะในอเมริกานะคะ Brought to you by the COVID-19 pandemic นะคะ ก็เอามาใช้กันเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงที่มี COVID-19 pandemic นะคะ เรามาดูซิว่าในอเมริกาเนี่ย ผู้เขียนเนี่ยมาจากทั้งนิวยอร์กนะคะ ทั้งชิคาโกนะคะ ทั้งแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็ คนที่เป็น correspondence กับตัวการ publish อันนี้เนี่ยก็คือเจฟฟรีย์ เพร์ลนะคะ ที่อยู่ที่ St. Michael Hospital Toronto แคนาดานะคะ ตัว ปกติแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่อู่ฮั่นนะคะ พบ AKI อยู่ที่ประมาณ 3-9% นะคะ แต่ก็มีบางรายงานเหมือนกันที่บอกว่าในเคสโควิดเนี่ยมี AKI อยู่ที่ถึงสูงถึง 15% นะคะ ในอเมริกาเนี่ยปกติแล้วเวลามี AKI renal replacement therapy ที่เป็นหลักสำคัญของที่นี่เนี่ยคือ HD นะ แล้วก็ CRRT นะคะ แต่เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่อง shortage ของตัว supply นะคะ แล้วก็ staff นะ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง equipment ต่างๆ ที่จะมีใช้ให้เพียงพอหรือไม่ในเคสที่มันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในนิวยอร์ก area เนี่ย ก็เลยมีการ พูดถึงกลยุทธ์ที่เอามาใช้ทดแทนกันขึ้นมาก็คือการทำ acute peritoneal dialysis นะคะ ดังนั้นเนี่ยใน paper นี้จะ review rationale ในการใช้ AKI PD ใน AKI นะคะ แล้วก็โดยที่จะพูดถึง potential advantage นะคะ criteria for patient selection นะคะ แล้วก็ practical consideration เนี่ย โดยที่อาศัยบนพื้นฐานของ initial experience ในช่วงที่มี COVID-19 pandemic อันนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยตัว rationale ในแง่ของประโยชน์ก่อนนะคะ จริงๆแล้ว PD เนี่ย เคยใช้เป็น routine นะสำหรับ AKI treatment worldwide นะคะ มาตั้งแต่ปี 1980 นะคะ แต่ในช่วงปี 1990 เนี่ยที่มีการ ประดิษฐ์นะ Central Venous Catheter for Hemodialysis นะคะ มีการคิดค้นพบ CRRT ขึ้นมาเนี่ยทำให้ Peritoneal Dialysis เนี่ยถูกใช้น้อยลงจนเป็น rare เลยนะ ในประเทศที่มี higher resource ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยผู้ใหญ่นะก็จะไม่ค่อยได้มาใช้อันนี้เท่าไหร่นะคะ ตัว utility and efficacy ของ peritoneal dialysis ในการรักษาผู้ป่วย AKI เนี่ย หลังจากที่ถูกเอามาพูดกันเยอะอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีซีรีส์ที่ถูก publish จากบราซิลนะคะ ซึ่งมี randomized trial อยู่ในนั้นด้วย ซึ่ง demonstrate ว่า PD เนี่ยให้ acceptable care แล้วก็ไม่แย่กว่า daily hemodialysis ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็น acutely ill นะเพราะมีนอกจากบราซิลก็มีอีกประเทศหนึ่งที่มี study เป็น randomized trial ก็คือซาอุดีอาระเบียนะคะ ที่เปรียบเทียบระหว่าง PD กับ hemodiafiltration นะคะ AKI ในการรักษา AKI ด้วย PD เนี่ยก็ถูก expand อย่างมากเลยนะในประเทศที่เป็น lower resource country นะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากการที่มีการคิดค้นโปรแกรมที่เรียกว่า Saving Young Lives โปรแกรมในปี 2012 นะคะ ซึ่งโปรโมทการใช้ PD ใน AKI ในประเทศที่ ยังมี lower resource อยู่เพราะว่ามันใช้ infrastructure ที่ต่ำกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำ เรื่องของไฟฟ้า หรือเรื่องของ staff แล้วก็ต้นทุนที่ต่ำกว่านะคะ มีการ expand การใช้ PD นะคะใน ISPD guideline นะคะในการรักษา AKI เนี่ย เขียนเป็น guideline ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 นะคะ คำแนะนำของ PD เนี่ย acceptable สำหรับการรักษา RRT for AKI เนี่ย ยังถูก confirm นะใน Meta Analysis ซึ่งมีอันนึงเป็น systematic review แล้วอันนึงเป็น Cochrane Analysis นะคะว่า PD เนี่ยไม่ inferior ต่อ extracorporeal therapy ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็น AKI นะคะ ตีพิมพ์ในปี 2017 และ 2013 นะคะ อันนี้เรามาดู absolute และ relative contraindication นะคะของการทำ peritoneal dialysis ใน AKI ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือมีปัญหากับ peritoneum เขาใช้คำว่า recent breach of peritoneum นะคะ ในวงเล็บนี่เขียนว่าเป็น abdominal surgery นะคะ ก็คือมี abdominal surgery เมื่อไม่นานก่อนหน้านี้นะคะ อันที่ 2 ก็คือมี peritonitis นะคะ อันที่ 3 คือมี bowel compromise และหรือว่ามี inflammation ของ bowel นะคะ อันที่ 4 มี severe hyperkalemia นะคะ อันที่ 5 เป็น toxic ingestion นะคะ อันที่ 6 เป็น severe respiratory failure นะคะ อันที่ 7 เนี่ยเป็น shock liver หรือว่า severe lactic acidosis นะคะ จะเห็นว่าในนี้เนี่ยให้ใส่ปากกาไปคนละสีด้วยนิดนึงเนาะ ก็คือถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น relative contraindication นะคะ ถ้าเราเป็น lactic ไอ้ lactate buffer น้ำยา PD แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น bicarb buffer PD เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็น relative contraindication นะคะ แล้วก็อันที่ 8 เนี่ยเป็น ascites นะคะ แล้วก็มีภาวะ increase intra abdominal pressure นะคะ อันที่ 9 ก็คือมี prone ventilation นะคะ ซึ่งทั้งหมดในตารางนี้เป็น absolute และ relative contraindication ของ peritoneal dialysis เนาะ ในผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 นะคะ ก็จะมีconcern ของคนไข้ที่เป็นทำ acute PD แต่คนไข้ใส่ tube นะ แล้วก็ on mechanical ventilator นะคะ ซึ่งดูแล้วบางทีเนี่ยอาจจะกลัวนะคะ ว่าการที่เรามี PD fluid อยู่ในช่องท้องเนี่ยจะทำให้มี increase intra abdominal pressure ซึ่งโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยจะ limit diaphragmatic excursion นะคะ แล้วก็มีผลกับ respiratory biomechanics นะคะ เคยมีการวัดเป็น non invasive measurement ของ intraperitoneal pressure เนี่ยว่า typical จะอยู่ที่ range ประมาณ 10-16 เซนติเมตรน้ำนะคะ ถ้า pressure ในนี้เกิน 18 เซนติเมตรน้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องลดลงโดยการลด exchange dwell volume นะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีconcern ดังกล่าวเนี่ยนะคะ แต่มีงานเหมือนกันนะคะ ที่เป็น initial report เนี่ยค่ะ suggest ว่าถึงแม้จะมีการเพิ่มขึ้นของ intra abdominal pressure อยู่เล็กน้อยเมื่อเทียบกับ hemodialysis เนี่ย ตัว PD ก็มี minimal impact กับ respiratory biomechanics แล้วก็ในผู้ป่วยที่ on mechanical ventilation นะคะ ถึงแม้เราจะใส่ dwell volume ที่ 2 ลิตร ซึ่งอันนี้เขามี reference ให้เป็น paper ที่ 18 และ 19 นะคะ คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องของ prone ventilation นะคะ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยถ้าจำเป็นต้อง prone ขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีการทำ PD อันไหนที่มันจะบอกว่าจะทำได้นะถึงแม้จะมีรายงานว่าสามารถทำได้อยู่ใน prone ventilate นะคะ แต่ว่าถ้ามีจำเป็นต้อง switch ก็อาจจะต้องจำเป็นต้อง switch เป็น hemodialysis ไปนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็ ที่เกี่ยวข้องกับการทำ PD ใน AKI เนี่ยนะคะ ก็คือ ระยะเวลาที่เราเรียกว่า break in นะคะ พอเราใส่ PD catheter placement ลงไปปุ๊บ แล้วเราก็เริ่มการ run PD เลยเนี่ย ที่เรากังวลก็คือเรากลัวมัน leak นะคะ ซึ่งจะไม่มีประเด็นนี้เลยถ้าเราทำ elective PD เพราะมันจะมี break in นะคะนี่พอมันไม่มี break in ปุ๊บก็มีความกังวล ถ้าเราดู mention ถึง paper ก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีซีรีส์ของเคสแล้วก็ RCT ในบราซิลหรือว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ย ซึ่งใช้ high volume PD therapy โดยที่เป็น immediately after catheter placement เนี่ยพบว่ามีเรื่อง leak rate เนี่ยค่อนข้างต่ำ extremely low นะคะ ซึ่ง ปกติจะมี patient factor เหมือนกันที่มีผลทำให้คนนี้มีความเสี่ยงในการที่จะมี leak นะคะ เช่นเป็นเบาหวาน คนไข้ที่มี BMI สูงนะคะ หรือว่าได้รับ chronic immunosuppression นะคะ ดังนั้นเขาก็จะมี strategy นะคะที่เราจะลด risk ของการ leak นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันที่1เนี่ยก็คือเลือกคนไข้นะคะ อันที่2เนี่ยต้องมีเทคนิคที่ถูกต้องนะคะในการใส่ PD catheter นะคะ อันที่3เนี่ยตอนที่ทำตอนแรกก็อาจจะต้องใช้ initial low dwell volume นะคะในท่า supine นะคะ เพื่อที่จะลด intra abdominal pressure ได้นะคะ หรือว่าอันสุดท้ายเนี่ยคือใช้ PD เป็น bridge therapy นะคะจาก another dialysis modality แล้วเราก็เลยใส่ PD catheter รอไว้ พอเราจะเปลี่ยนจาก hemodialysis หรือ CRRT เนี่ยมาเป็น PD ก็มี longer period ของการ healing มีระยะ break in พอดีก็ค่อย switch มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขา concern อีกอันหนึ่งของมันก็คือเรื่อง leak นะคะ อันนี้มีconcern ที่เกี่ยวข้องกับ acute PD นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ concern ที่เกี่ยวกับ patient selection เหมือนกันนะคะ ในตอนที่เราเริ่มทำ PD ในผู้ป่วย acute เนี่ยเราไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่า UF capacity ของคนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ได้เท่าไหร่ หรือว่าลักษณะของ solute transport characteristic ของคนไข้เป็นยังไงนะคะทำให้ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เราต้องให้ aggressive empirical initial prescription ก่อนนะคะ โดยการให้มี frequent exchange แล้วก็มี hypertonic solution เนี่ยสลับกันนะคะ เพราะว่าเราต้องการ maximize ตัว solute removal แล้วก็ UF capacity ก่อนนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นที่เหมาะสมกับผู้ป่วย COVID-19 นะคะ ซึ่งมีความจำเป็นต้องการ ultrafiltration ที่เยอะในตอนแรกนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่เหมือน hemodialysis หรือ CRRT ที่สามารถที่จะดู fluid removal rate เนี่ยเป็น real time ได้นะคะ ตัว peritoneal dialysis เนี่ยตัว ultrafiltration เนี่ยจะไม่รู้เลยจนกระทั่งเราปล่อยออกมาเนี่ยเราถึงจะตอบได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจในผู้ป่วยในคนที่ใน staff ที่ดูแลคนไข้นะคะในกรณีที่เรากังวลเรื่องของ solute transport เนี่ยหรือว่า solute clearance เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็น hypercatabolic patient เนี่ยปัจจุบันนี้เรามี high volume PD นะคะ ซึ่ง high volume PD เนี่ยสามารถที่จะ mitigate concern เหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็เป็น preferable mode ของ PD มากกว่าในกรณีที่เป็น mechanical ventilated patient นะคะ คราวนี้พอเราจะใช้ high volume PD เนี่ย มันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการ PD catheter insertion technique นะคะ ถ้าใน center ที่มี experience PD catheter insertion เนี่ย เราก็อาจจะ start ที่ dwell volume ที่ 2 ลิตรได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในประเทศใน center ที่ access insertion เนี่ยยัง unexperienced เช่นในอเมริกาเนี่ยในบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้ทำ PD เยอะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง initial ด้วยการใช้ lower PD dwell volume ในตอนเริ่มต้นได้นะคะโดยทั่วไปและอีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นของการทำ PD ใน acute ใน AKI ของผู้ป่วยก็คือเรื่องของ nurse นะคะ เนื่องจากว่าตัว critical care nursing staff เนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับการทำ peritoneal dialysis ทั้ง exchange หรือว่าเป็น automate PD นะ ซึ่งพวกนี้ก็สามารถที่จะในการเรียนการสอนเป็นออนไลน์ หรือเป็น virtual training ได้นะคะ จาก expertise center ต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะพยาบาลที่อาจจะมี expertise เรื่องนี้แต่อยู่ใน center เราเองแต่เราไม่ค่อยได้คุยได้ใช้เขาเท่าไหร่คือพยาบาลเด็กนะคะ เพราะว่า pediatric nurse เนี่ยอาจจะทั้งทำ PD ในเด็กอยู่แล้วก็อาจจะมีความรู้จักเครื่องมากกว่านะคะ หรือแม้แต่ nephrologist เองเนี่ยที่สามารถที่จะเรียนการ set up เครื่องและช่วยพยาบาลได้นะคะ ซึ่งก็ต้องเป็นที่ยอมรับกันว่าในการเรียนหรือการทำ PD เนี่ยถ้าเทียบกับ HD หรือ CRRT ในคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ยการทำ PD เนี่ยดูจะตรงไปตรงมา แล้วก็มีความง่ายที่จะเรียนรู้มากกว่านะคะ คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ในประเด็นของ patient selection ก็คือเรื่องของ life threatening hyper K นะคะ เนื่องจาก potassium removal เนี่ยจะช้ากว่า ถ้าใช้ PD นะจะอยู่ใน rate ที่คล้ายๆกับ CRRT นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ใช่ initial option ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ก็อาจจะต้องระวัง เพราะว่ามันเป็น life threatening hyper K มันเอา K ออกได้ช้านะคะ ตัว peritoneal dialysis เนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น continuous renal replacement therapy อันแรกเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น original CRRT นะคะ ซึ่งตอนที่ทำมาก็ดูจะมีความเหมาะสมในกรณีที่ผู้ป่วยมี hemodynamic unstable นะคะ หรือว่าคนไข้ที่มีปัญหาในการที่จะหา vascular access ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ในบางกรณีที่การทำถ้าเราเลือก hemodialysis เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ systemic anticoagulation นะคะ ซึ่งคนไข้บางคนก็อาจจะไม่เหมาะกับการให้ systemic coagulation ก็เลยมีคนที่พูดถึง role ของ peritoneal dialysis นะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในยุค COVID-19 pandemic เนี่ยก็มี emerging issue ในประเด็นต่างๆ เช่น ในภาวะที่มี COVID-19 อยู่เนี่ยเราพบว่ามี hypercoagulable state นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้มี repeated dialysis circuit clotting นะคะทำให้มีคนมามองเรื่องของ peritoneal dialysis มากขึ้นนะคะ หรือในกรณีที่เราใช้เป็น cycle PD นะคะ หรือ automate PD เนี่ย การที่เราใช้โหมดที่เป็น automate PD เนี่ยนะคะ จะทำให้ลดจำนวนพยาบาลที่เข้าไปเกี่ยวพันนะคะ แล้วก็เหมือนกับลด contact time ด้วยนะ สามารถที่จะปรับให้ตัว tubing เนี่ยมี extension tube ที่ต่อจาก cycle ขึ้นมาได้ เพื่อที่จะทำให้ระยะที่พยาบาลเนี่ยกับคนไข้อยู่ห่างกันขึ้นไปอีก ในกรณีที่ต้องมีการเข้าไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย underscore การใช้ PD มากยิ่งขึ้นในผู้ป่วย AKI ที่เกิด AKI ในคนไข้โควิดนะคะ ซึ่งเป็นสภาวะที่มีความเคร่งครัดในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีข้อบังคับที่มีข้อจำกัดมากนะคะ ซึ่งทำให้ประโยชน์ของการที่เราทำ PD ได้ ซึ่งทำได้โดยง่ายเนี่ย และ outcome ก็ acceptable เนี่ยถูกมองมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาก็เป็นเรื่องของตัว